ตำนานต้นชี้ตาย ปลายชี้เป็น หรือต้นไม้มณีโคตร ท่ามกลางสายน้ำโขงอันเชี่ยวกรากที่น้ำตกคอนพะเพ็ง แขวงจำปาสัก สปป.ลาว มีตำนานเล่าขานมานานเกี่ยวกับไม้ประหลาดหนึ่งต้น ซึ่งไม่เพียงเป็นสัญลักษณ์แห่งความศักดิ์สิทธิ์ แต่ยังเชื่อกันว่าเป็นต้นไม้แห่งชีวิตและความตาย ต้นชี้ตาย ปลายชี้เป็น ต้นไม้นี้ขึ้นอยู่บนแก่งหินกลางน้ำตกคอนพะเพ็ง ซึ่งเป็นน้ำตกใหญ่ที่สุดของแม่น้ำโขง กระแสน้ำรุนแรงไหลหลากตลอดทั้งปี ต้นไม้ต้นนี้กลับสามารถหยัดยืนท่ามกลางน้ำเชี่ยวได้อย่างน่าอัศจรรย์ มีเพียงต้นเดียวในโลกที่สามารถเติบโตบนแก่งกลางน้ำ ลักษณะเด่นของต้นไม้นี้คือ กิ่งก้านแตกออกเป็นสองทิศทาง คนโบราณจึงขนานนามว่า หัวกิ่งชี้ หมายถึงความตาย ปลายกิ่งชี้ หมายถึงการคืนชีพ จึงเป็นที่มาของชื่อ ต้นไม้มณีโคตร ตำนานกล่าวว่า หากต้นไม้นี้มีผลออกมา ผลดังกล่าวจะมีอิทธิฤทธิ์แตกต่างกันตามความเชื่อในแต่ละประเทศ ลาว กินแล้วแก่เร็ว กัมพูชา กินแล้วกลายเป็นลิง ไทย กินแล้วคืนความหนุ่มสาว แม้เป็นเพียงตำนาน แต่ก็สะท้อนความหลากหลายทางวัฒนธรรม รอบลุ่มน้ำโขงได้อย่างน่าสนใจ กิ่งและเปลือกของต้นไม้ มีความเชื่อว่าสามารถนำมาเป็นสมุนไพรได้ เมื่อฝนกับน้ำแล้วดื่ม เชื่อว่าสามารถรักษาโรคได้หลายชนิด ผู้คนจึงมักเดินทางมาขอพร และหักกิ่งไปใช้เพื่อความเป็นสิริมงคล ช่วงหนึ่ง ต้นไม้นี้เกือบสูญหายไปกับสายน้ำโขงที่กัดเซาะแก่งหิน เจ้าหน้าที่พยายามใช้เฮลิคอปเตอร์ และการมัดเชือกเพื่อเคลื่อนย้ายออกมา การปฏิบัติภารกิจเต็มไปด้วยอุปสรรค เพราะต้นไม้อยู่กลางน้ำเชี่ยว ในที่สุด ภารกิจก็สำเร็จเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถือเป็นเหตุการณ์สำคัญที่คนทั้งลาวจดจำ ต้นไม้มณีโคตรถูกเคลื่อนย้ายอย่างปลอดภัย และปัจจุบันได้เก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์เมืองโขง แขวงจำปาสัก เพื่อให้ชนรุ่นหลังได้เรียนรู้ถึงตำนาน ความศักดิ์สิทธิ์ และคุณค่าทางวัฒนธรรม กลายเป็นหนึ่งในสมบัติอันล้ำค่าของแม่น้ำโขง ตำนานต้นมณีโคตรจึงไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าลี้ลับ หากแต่เป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้กับธรรมชาติ ความศรัทธาของผู้คน และความร่วมมือในการรักษามรดกอันทรงคุณค่าให้คงอยู่ต่อไป